Positioning ของโรงงานเราว่าเราเป็นกึ่งโฮมเมดกึ่งอุตสาหกรรม โฟกัสไปที่การทำมือด้วยการทำงานด้วยคนการทำขนมด้วยคน
อืม อ่าฮะ
เราเชื่อว่ามันมีความอร่อยมีความแตกต่าง
อ่า
แล้วเราก็เชื่อใจว่าแฟนของเราอะสัมผัสได้ถึงคุณภาพเหล่านี้ทิมเบอร์ลิงตอนนี้เราขายอยู่เดือนละหนึ่งล้านชิ้น
เดือนละหนึ่งล้านชิ้น
ครับ
สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวทนะครับ ธุรกิจเบเกอรี่เติบโตเร็วอย่างมากๆนะครับและเชื่อไหมครับว่าทุกแต่ละรอบของมันนั้นมีโอกาสและความโดดเด่นขึ้นมาเหมือนอย่างชายคนนี้ครับ ผลิตเบเกอรี่วันละแสนกว่าชิ้น คุณวิสิทธิ์ สดแสงเทียนนะครับ ท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า ซี อี โอ ของบริษัทโบว์เบเกอรี่เฮ้าส์จำกัดใน BTimes ครับ สวัสดีครับคุณวิสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ จุดเริ่มต้นของโบว์เบเกอรี่ที่ทำเบเกอรี่ขึ้นมาเนี่ยเริ่มจากตรงไหนครับ
เดิมทีอาชีพผมจริงเนี่ยทีแรกผมเป็นเซลล์ก่อนเราได้เงินดีแต่เราไม่ค่อยชอบพี่
อ่าฮะ เอาเหรอ
อ่าเราก็เลยเป็นเซลล์เราดีทุกอย่างเลยแต่เราไม่ค่อยชอบมันต้องออกต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ครับ
เออ อ๋อ
ก็เลยผันชีวิตตัวเองมาเป็นครู
คนละสายเลยนะครับ
คนละสายเลยแต่กลายเป็นว่าเป็นงานที่เราชอบ
อืม อ่ะ
อ่าแต่เงินเดือนไม่เยอะนะครับเงินเดือนตอนนั้นผมได้แค่หมื่นสามเองพี่
ไม่เยอะนะ โอ้
แล้วก็เอ่อเหมือนกับเราไม่ใช่
อ่า
ชีวิตก็เลยพลิกผันช่วงนั้นก็เลยถูกเชิญออกจากการเป็นครู
ครับ อ๋อ
เป็นจุดพลิกผันครับก็เลยเอาละสิฉันไม่มีอะไรจะทำแล้ว
อ่าฮะ นั่นสิทำไง
นะฉันไม่มีอะไรจะทำแล้วคือหลังพิงฝาแล้วแล้วเราก็อายุสามสิบต้นๆนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ก็เลยตอนนั้นแฟนก็ท้องอยู่ด้วยนะครับ
ครับอืม
ซึ่งตอนนั้นโบเนี่ยเขาทำขนมก๊อกแก๊กๆอยู่ส่งแถวแถวบ้าน
อ่า อ่าฮะ
นะครับเราก็เลยอ่าเราใช้วิชาความเป็นเซลล์ของเรามาเปิดตลาดเบเกอรี่ดีกว่าก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของโบเบเกอรี่เฮ้าส์ครับ
ขนมที่เริ่มทำครั้งแรกเนี่ยเป็นขนมประเภทแนวไหน
คือเดิมเนี่ยครอบครัวแฟนมีทำร้านเบเกอรี่เล็กๆอยู่บ้างก็เลยมีสูตรที่ตกทอดมาช่วงแรกๆก็จะเป็นพวกเมอแรงแล้วก็เค้ก
อ่าฮะ อ่า
พื้นฐานต่างๆนะครับเช่นเค้กวานิลาเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มอะไรแบบนี้นะครับ
อ่าฮะ
เค้กสตรอเบอรี่เค้กนมสดอะไรที่เป็นอะไรง่ายๆ
อ๋อ อ่า ครับ
ขนมปังก็ขนมปังเนยสดหรืออะไรแบบนี้ครับ
อืมฮึ
จุดเริ่มต้นคือมีเท่านั้นเองแล้ว
อ่า
เราก็ต้องไปหาลูกค้าแล้วไปเปิดโจทย์ว่าลูกค้าต้องการอะไรเพราะถ้า
ทำไมถึงคิดว่าต้องเริ่มหาลูกค้าล่ะ
คือเรามองว่าถ้าเราเป็นเราเป็นร้าน retail ใช่ไหมพี่เราตั้งรับเราก็ต้องรอลูกค้ามา
อ๋อ
แถวลูกค้าแถวนั้นก็จะเข้ามามั่งไม่เข้ามั่งคู่แข่งก็เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเราเอาร้านอยู่เฉยๆแต่เราไปหาลูกค้า
ครับ
เราจะเปิดลูกค้าเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ
ใช่ไหมครับยิ่งสมัยนี้มีออนไลน์ก็เหมือนทุกคนเข้าหาลูกค้าได้เป็นล้านๆคน
อืม อืม ครับ
สมัยก่อนผมก็คิดอย่างนี้เหมือนกันว่าเราต้องออกไปหาลูกค้า
อ่าฮะ
เรามีออเดอร์แล้วเราก็มาทำขนมแล้วเราก็ส่งให้ลูกค้าอันนี้เป็นงานที่ผมรู้สึกว่าผมถนัด
ครับ อืม ถนัดที่สุดเลย
ในการบริหาร
อืม
โรงงานในการบริหารสินค้าในการบริหารคน
อืม ครับแสดงว่าตอนนั้นที่เริ่มทำทำแรกๆยังไม่มีหน้าร้านของขนมเค้กเลยใช่ไหม
ครับ มีหน้าร้านก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่นิดนึงอะครับ
อ๋อแบบยังไม่ได้จริงจังไม่ได้แบบเออ
ไม่จริงจังใช่ครับมันอยู่ในซอยแล้วก็
เออ
คนก็ไม่ค่อยรู้อะไรอย่างเงี้ยนะมีคนมาแวะวันละคนสองคนอย่างเงี้ยบางวันไม่มีลูกค้าเลย
อ่าฮะ เหรอ
แต่พอเราออกไปหาลูกค้าเราเริ่มเห็นแล้วแล้วว่าเออตลาดเบเกอรี่เขายังต้องการลูกค้าร้านกาแฟอย่างเช่นร้านกาแฟอย่างนี้ครับเขา
อืม อ่าอย่างเช่นร้านกาแฟ
ทำร้านกาแฟเสร็จเขาก็ต้องหาขนมไปไปขายคู่กับกาแฟมันคู่กันครับก็เป็นช่องว่างที่เราเข้าไปเปิดตัวตรงนี้
ใช่ อ่าฮะ
ในช่วงแรกเราก็ไปด้วยโมเดลการฝากขาย
ฝากขายก่อนนะอ่า
ใช่ครับ ซึ่งฝากขายนี่ก็เป็นอะไรที่หินมากๆในการทำธุรกิจใช่ครับ
หินมาก <laughs> ใช่ไหม
เพราะเราไม่รู้ว่าพอเราไปฝากขายพอเรากลับไปรับของอีกครั้งนึงจะคืนเท่าไหร่สมมุติว่าเราไปฝากขายหนึ่งพันบาท
อ่ะครับ
เราอาจจะคิดว่าอาจจะมีคืนสักร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบสิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่พอเราไปเนี่ยบางร้านคืนเรา
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางร้านคืนเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราแบบ
โอ
หงาย้ผึ่งเลยถือว่าหินมากๆครับ
หินมาก
แต่มีข้อดีคือเราเปิดตลาดได้เร็ว
ๆอ่ะ
พอเราไปนำเสนอลูกค้าว่าเอ้ยเราฝากขายเรารับของคืนหมดเลยเขารู้สึกว่ามันง่าย
เฮ้ย อ่าฮะ อ๋อ
อ่าเขามันง่ายเขาก็เปิดรับเราพอเขาเปิดรับเราเรามีออเดอร์
อ่า อ่า
โรงงานเราก็สามารถมีกำลังผลิตได้
อ่าฮะ
คนเราได้ฝึกในการทำขนมได้ครับ
อืมครับแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นโรงงานยังเป็นห้องแถวอยู่
เป็นห้องแถวอยู่ใช่ครับก็คือพนักงานผมก็ทำขนมในห้องแถวที่เป็นเป็นบ้านของพ่อตานะครับ
ครับฮะ อ๋อ
ก็มีหนึ่งห้องก่อน
อ่าฮะ
พอเราเริ่มทำขนมมากขึ้นก็เป็นสองห้อง
อ่า
สองห้องก็ลามเป็นสี่ห้องแล้วก็เป็นแปดห้อง
แปดห้องอื
อ่าครับแล้วในช่วงแรกผมก็จะเป็นคนที่ไปส่งของเองที่ที่ที่หน้าร้านเลย
ม ครับ คือตอนที่เราเริ่มขยายเป็นจากสี่เป็นแปดเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่แค่โมเดลฝากขายแล้วถูกไหมฮะ
ครับ มันจะมีตอนนั้นเราเริ่มคิดแล้วว่าฝากขายนั้นมันจะทำให้เราไปยาก
อ่า
เราก็จะเริ่มสมมติถ้าฝากขายเราให้ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เราเริ่มไปหาลูกค้าที่ ขายแบบไม่ฝากขายละคือซื้อขาดเลย
อืม อ๋อ ยกซื้อขาดเลยอ่า
ใช่ครับนั้นเราให้ส่วนลดเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือตอนที่เราฝากขายเนี่ยเราก็ต้องเผื่อการคืนอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่
เช่นเราต้องเผื่อการคืนไว้สักสิบ สิบห้าหรือยี่สิบ
อ่าฮะ
มันมีความยากลำบากตรงนี้อยู่นะครับเพราะเราไม่สามารถจะรู้จริงๆแหละนะครับว่าลูกค้าเนี่ย
อืม
จะคืนเท่าไหร่
อ่า
เราต้องไปลุ้นเอา
อ๋อ
แต่เราก็ต้องทำงานกับลูกค้าค่อนข้างใกล้ชิด
อ่าฮะ
ทีนี้ลูกค้าบางคนเขาก็ร่วมมือกับเราดีนะครับเช่นแบบโอ้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพยายามขายนะไม่ให้มันมีของคืนเลย
อ่า อ่า
แต่ลูกค้าบางคนก็อาจจะไม่ได้มีเวลามาใส่ใจเราขนาดนี้เอาน้องวางวางไป อ่าพอมากลับมาเราก็ต้องเอาตัวเลขพวกนี้ครับมาลงตาราง Excel ดู
อ๋อ
โอ้คนนี้คืนเท่าไหร่คนนี้คืนเท่าไหร่คนนี้คืนน้อยเพิ่มขนมเข้าไปหน่อยนึงให้เรามียอดขายมากขึ้นโอ้คนนี้คืนเยอะลดขนมในครั้งหน้าก็ปรับจูนอยู่อย่างนี้นะครับแต่จริงๆเราก็รู้อยู่ในใจว่าสุดท้ายแล้วมันต้องอยู่ใน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เปอร์เซ็นต์ที่เรากำหนดไว้ไม่งั้นเราจะไม่กำไร
อ๋อ
หรือกำไรน้อยมากๆนะครับ
อ่าฮะ
ทีนี้พอเราจะสร้างโมเดลที่ขายขาด
อืม
เราก็ต้องมองว่าถ้าเราเป็นลูกค้าเนี่ยเราจะคิดยังไง
อืม
เอ้ยจากฝากขายอยู่ดีๆทำไมโบเบเกอรี่ถึงมาขายขาด
อืม
เราก็ต้องมี benefit ให้เขามากขึ้นเราก็มองแล้วว่าอ้าวถ้าเขา
อ๋อ
ควบคุมของคืนได้ดีนะครับเขาจะมีกำไรมากขึ้นแทนที่เขาจะกำไรแค่
ครับ อ่าฮะ
ยี่สิบห้าเขาจะกำไรเป็น
อ่า
สามสิบห้า เลย ถ้าเกิดเขาไม่มีของคืน
อืม อ๋อ
เราก็พยายามที่จะพูดกับลูกค้าให้เห็นในแง่มุมที่ดี
อ่าฮะ
ซึ่งเขาก็ต้องบริหาร ตรงเนี้ยเขาจะตั้งใจบริหารละ
อ่าฮะ
ว่าแบบเอ้ยเขาต้องลงขนมแค่นี้แล้วก็คุมของคืนให้มันเหลือน้อย
อืม
แล้วเขาจะได้มีกำไรเพิ่มขึ้น
อืม ทีนี้ขายฝากจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราพัฒนาไปยังไงต่อครับอืม
พอเราเริ่มทำเราก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น
อืม
ขนมมันเริ่มกระจายไปในในในท้องตลาดนะครับ
ครับ
และด้านหลังเนี่ยเราก็จะมีชื่อผู้ผลิต ก็จะเริ่มมีคนมาติดต่อเรา
เออ
แบรนด์ที่เริ่มดังขึ้นนะครับ
อ่าฮะ
เริ่มต้นเราเปิดด้วยบ้านไร่กาแฟ ซึ่งตอนนั้นเขาก็มี
อืมโอ้เขาขายกาแฟเยอะอืมใช่
สาขาเยอะเมื่อก่อนเขาดังนะรุ่นนั้นครับ เราเริ่มมีอินทนินนะครับเราเริ่มมี
เออ
เจ๊หมวยบางลำพูที่ซื้อแบบมี
อ๋อ
volume หน่อยนะครับ
เออ
แล้ววันหนึ่งก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่เราได้เริ่มเข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ
วันเนี้ยการผลิตเบเกอรี่ของเราเนี่ยวันละกี่แสนชิ้น
ครับ วันหนึ่งประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ชิ้นครับ
โอ้โห
ก็ร้านสะดวกซื้อนะครับ ร้านกาแฟที่
อืม
เป็นแบรนด์ดังๆเนี่ยก็
อ่า
เราจะพูดว่าเป็นลูกค้าเราเยอะมากนะครับแม้แต่ร้านค้าส่งร้านค้าปลีก
เป็นลูกค้าของเราเหมือนกัน
modern trade ทั้งหลายใช่ครับ
ก็เหมือนกัน แสดงว่าถึงนาทีนี้เนี่ยหน้าร้านที่เป็นโบเบเกอรี่เองยังไม่มี
ยังไม่มีใช่ครับ คือเราเป็นคนที่รู้ตัวว่าเราถนัดที่จะโฟกัสกับโรงงาน
อืม
กับพนักงานเรากับทีมงานเราเราเราชอบแบบนี้ ทางหน้าร้านมันก็จะเป็นอีกแบบใช่ไหมครับ ที่จะต้องแบบไปบริหารหน้าร้านค่าเช่า
เออ
ยอดขายตรงนั้นเรามองว่าเรายังไม่ได้ถนัด
เออ
แต่วันหนึ่งเราก็มีโครงการอยากจะทำเหมือนกัน
เหรอฮะ คือมันเป็นวิธีคิดที่กลับกันพอสมควรนะฮะ
ครับครับ
คนเปิดร้านกาแฟคนเปิดเบเกอรี่ก็จะเริ่มจากการมีหน้าร้านก่อน
ใช่ครับ เป็นความถนัดเป็นความสุขมากกว่าครับ ที่เราจะเพราะว่าการทำโรงงานเองก็มี detail เยอะนะครับโรงงานใหญ่ๆในในโลกนี้ก็มีเยอะที่เขาโฟกัสในธุรกิจของโรงงาน
นั่นสิ
เช่นการควบคุมคุณภาพ
อ่า
การที่เราต้องดูแลทีมงาน
ครับ
การที่จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพ แล้วก็สอดคล้องกับความต้องการของคู่ค้า เราชอบที่จะอยู่เบื้องหลังแบบนี้ เราชอบที่จะบริหารหลังบ้านเราแบบนี้
เลอ เลอฮะ
ครับ
มันเกี่ยวกับเรื่องของการที่ ประสิทธิภาพประสิทธิผลในเรื่องของต้นทุน
ครับ
ด้วยหรือเปล่า
ด้วยครับด้วยครับโรงงานนี่หลีกไม่พ้นมันคือการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านพอสมควรเลยนะครับ
อืม
การที่เราต้องบริหารต้นทุนให้ได้เพราะเวลาสมมุติว่าร้านสะดวกซื้อ
อืม ครับ
ที่เขาติดต่อมาเราก็อยากได้ ครัวซอง
เออ
แบบนี้คอนเซปต์แบบนี้ สิ่งที่เขาเอามาให้เราเนี่ยคือ benchmark เขาเรียกว่า benchmark เนี่ยเอาครัวซองร้านนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
อ่าฮะ อ๋อ
แต่เวลาเราไปทำครัวซองให้เขาจริงๆอ่ะมันต้องสามสิบห้าบาทสามสิบเก้าบาท
โอ้โห
แล้วรสชาติคุณภาพต้องใกล้เคียง
โอ้โห
ที่สุดเนี่ยมันคือความท้าทายของโรงงานครับ
อ่าฮะ นี่คือโจทย์ที่เขาโยนมาให้
นี่คือโจทย์ที่เขาโยนมาให้ใช่ครับ
แล้วเราก็ต้องแก้โจทย์ตรงนั้นให้ได้อย่างนี้
เราต้องแก้โจทย์ให้ได้ เพื่อให้ออกไปแล้วเนี่ยคน้กินแล้วเขารู้สึกว่ามันคุ้มค่า
โอ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นการบ้านแล้วมันต้องใช้กึ่นเยอะมาก
อืม อ่าฮะ
ในการที่เราจะพัฒนา
อ่า
สินค้าให้ได้ตามโจทย์ของลูกค้าและขายดีครับและขายดีด้วยครับ
ครับ และขายดีด้วย อ่าและนี่คือคือผลงานทั้งหมดของโบเบเกอรี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นเมื่อกี้ชิ้นหนึ่งที่ทำได้ถึงต้องเป็นล้านชิ้นเนี่ยคือชิ้นไหนฮะ
ครับ คือชิ้นนี้ครับคือทิมเบอร์ลิงนะครับ
นี่แหละฮะ นี่มะลิงนี่แหละ
ครับผมทิมเบอร์ลิงตอนนี้เราขายอยู่เดือนละหนึ่งล้านชิ้น
เดือนละหนึ่งล้านชิ้น
ครับ
เฉพาะในร้านสะดวกซื้อเท่านั้น
เฉพาะในร้านสะดวกซื้อแบรนด์เดียวเท่านั้นเลย
แบรนด์เดียวเท่านั้นหนึ่งล้านชิ้น
ครับ หนึ่งล้านชิ้น
ผลิตไหวไหมเนี่ย
ครับ ไหวครับ
ยังทำ ยังทำได้มากกว่านี้อีกไหมเนี่ย
ยังได้ครับยังได้ครับแต่ว่าเนื่องจากว่าต้องแจ้งว่าตัวเนี้ย
ยังได้อีกเหรอฮะ เออ
มันมีความเป็นคนทำเยอะ
ครับ
นะครับอย่างเช่นเราอาจจะมองดูว่าเออมันก็ดูไม่ไม่ได้ไม่ได้ยากอะไร
อืม อืม
แต่ในกระบวนการจริงๆอย่างเช่นการออกมาจากตัวเนี้ยขนาดออกมาจากเตาอบ
ครับ
เตาอบแล้วเนี่ยก็ยังมีตั้งหกขั้นตอน
โอ้โห
นะครับอย่างเช่นออกมาปุ๊บเราต้องชุบเนยก่อนนะครับชุบเนยเสร็จเราต้องมีการชุบช็อกโกแลต
อืมเออ เออ
ชุบช็อกโกแลตเสร็จเราต้องฉีดไส้ช็อกโกแลตเข้าไปข้างใน
โอ้โห
เราต้องโรยถั่วอัลมอนด์นะครับเราต้องมาพันพลาสติกอะไรหลายอย่างครับ
อ่า เหรอฮะ
มันเป็นกระบวนการที่
เออ
เราใช้คนเข้าไปตรงนั้นเยอะครับ
ส่วนอื่นๆที่เราเห็นนี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มออกมาเรื่อยๆถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นแถวบนนี่คืออะไรครับ
แถวบนนั้นเป็นบราวนี่กรอบนะครับ
บราวนี่กรอบอ๋อ
ครับตัวนี้เรามีส่งออกไปจีนไปญี่ปุ่นด้วยนะครับครับ
อ่าฮะ ก็แสดงว่ามีการเปิดตลาดส่งออกด้วยเหมือนกัน
เป็นตลาดส่งออกใช่ครับ
นะครับตามมาที่ตัวนี้ครับ
เป็นครัวซองครับ
อ่าฮะ
ครัวซองเป็นสินค้าหลักของบริษัทเราเลย
เลออืม
นะครับตัวหน้านี้เป็นครัวซองช็อกโกแลตตัวด้านหลังเป็นครัวซองโอริโอครับ
โอ
ก็เป็นตัว้ที่ขายดีครับเดือนหนึ่งก็หลายแสนชิ้นครับ
ครับ หลายแสนชิ้นเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ตามต่อมาด้วยอันนี้คุ้นๆเลยเนี่ยหมูหยอง
ตัวนี้ขนมปังหมูหยองน้ำสลัดที่เพิ่งออกมาไม่นานครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้ก็จะย้อนยุคนิดหนึ่งสำหรับคนที่คิดถึงขนมปังหมูหยอง
ใช่
ไปหาที่ร้าน สะดวกซื้อได้นะครับตัวนี้มีหมูหยองน้ำสลัดทานง่ายครับ
อ่ะ ครับ อืมฮะแล้วก็มาถึงนี้ที่เราเปิดแล้วดูนี่ตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย
ใช่ครับ
นะชิ้นนี้
ตัวนี้คือเครปเค้กนะครับ
เครปเค้กอืม
บราวนี่ที่เพิ่งออกในในร้านสะดวกซื้อได้ไม่นานตัวนี้ก็ขายดีครับ
อืม ครับ โอ้ฮะ
ส่วนตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งของเรานะครับเป็นเปี๊ยะไข่เค็มนะครับเป็นเปี๊ยะไข่เค็มในอเมซอน
ฮะ เปี๊ยะไข่เค็ม เลอ
ครับในร้านกาแฟครับ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ได้มาจากเครื่องจักรร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นการทำงานระหว่างเครื่องจักรกับคนด้วย
กับคนใช่ครับเราเลยเรียก positioning ของโรงงานเราว่าเราเป็นกึ่งโฮมเมดกึ่งอุตสาหกรรม ก็คือในช่วงต้นของขนมเราจะเป็นกึ่งคน
ครับ
เราเอาคนตีขนมเราทำขนมแบบเล็ก
อ๋อ อ่าฮะ
อ่าเราทำอาศัยฝีมือคนเราเชื่อว่า ขนมที่ทำจากคนมันจะมีวิญญาณของความอร่อยอยู่ในนั้น
โอ
นะครับ
้
แต่พอหลังจากอบออกมาแล้วเราจะเน้นเป็นเครื่องจักรแหละเพราะตรงนั้นไม่มีผลกับรสชาติอะไรแต่เป็นเรื่องของการจัดการแบบให้ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมครับ
อ่าฮะ ครับ ใช่ อ่าฮะคนในโรงงานเนี่ยเยอะไหมฮะ
ครับ ก็ตอนนี้มีปัจจุบันมีประมาณแปดร้อยคนครับ
แปดร้อยคนนะ
แปดร้อยคนครับ
แปดร้อยคนนี่คือคนทำงานนะแล้วก็
ใช่ครับ
machine หรือเครื่องจักรต่างหาก
ก็มีเครื่องจักรต่างหากใช่ครับ
โอ้โหเป็นโรงงานที่ใช้คนเยอะเหมือนกันนะฮะแปดร้อยคน
ก็ถือว่าเป็นโรงงานที่ใช้คนมากกว่าโรงงานเบเกอรี่ทั่วๆไปครับ
นั่นสิเหลือเชื่อมากเลยครับ
เนื่องจากเรายัง โฟกัสไปที่การทำมือด้วยการทำงานด้วยคนการทำขนมด้วยคน
อืม อ่า อ่าฮะ
เราเชื่อว่ามันมีความอร่อยมีความแตกต่าง
อ่า
แล้วเราก็เชื่อใจว่าแฟนของเราอะสัมผัสได้ถึงคุณภาพเหล่านี้
เลอ
ครับ
แปดร้อยคนเนี่ยน่าสนใจ บริหารคนยังไงครับ และอยู่ในช่วงที่เจอผ่านโควิดด้วยตอนนั้นด้วยนะฮะอืมฮะ
ครับครับ โดยโดยพื้นฐานผมเป็นคนที่ชอบเรื่องเรื่องคนจริงๆนะครับอ่าชอบที่จะมีทีมงาน
ครับ
ชอบที่จะทำงานกับกับคน ชอบที่จะทำงานกับลูกน้อง ชอบที่จะพัฒนาทีมงาน
อ่าฮะ
ชอบที่จะเห็นทีมงานเติบโต
อ่าฮะ
ชอบที่จะโตไปด้วยกันเราเหมือนเรามีกองทัพครับ
โอ้
อ่าเพราะฉะนั้นผมก็คือคิดว่าความที่เราชอบเนี่ยมันทำให้เราอยู่กับมันได้ดี
อืม
นะครับแทนที่ทีมงานปกติคนก็จะมีปัญหาเรื่องคนใช่ไหมครับพี่แบบว่าโอ้ยคนเยอะปัญหาเยอะร้อยพ่อพันแม่อะไรเงี้ย
ใช่ ถูก
แต่ถ้าเรามีเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ของเราไปนิดเดียวว่าเราชอบเราชอบเขา
อืม
เราปรารถนาดีต่อเขาเราอยากให้เขาเติบโตเราอยากให้เขาแข็งแรงเราอยากให้เขามีความมั่นคงเราอยากให้ครอบครัวเขาดี
อืม อืม
ถ้าเราคิดแบบนี้ครับวิธีการที่เราช่วยเขาอะ
อ่าฮะ
มันจะทำให้เรามีความสุขในการแก้ปัญหาให้เขา
เลอ
ครับ
เพราะว่าคนแปดร้อยคนถ้าคิดในแง่ของนักธุรกิจเลยนะฮะ
ครับ
นี่คือค่าใช้จ่ายที่สูงมากเลยนะฮะ
ครับครับ
และเป็นค่าใช้จ่ายที่มันเกิดอยู่ตลอดเวลาด้วย แต่นั่นก็แสดงว่ารายได้เราต้องดี
ครับใช่ครับ ต้องดีด้วยใช่ครับ
เพื่อที่จะสามารถทำให้คนแปดร้อยคนนี้มีความสุขได้
ใช่ครับ ใช่ครับเราต้องดูตัวเลขบรรทัดสุดท้ายของเราด้วยนะครับเราเติบโตไปเราเพิ่มคนเราเพิ่มค่าใช้จ่าย
โอ้ โอ้โห อืม
เรามีสวัสดิการที่ดูแลทีมงานเราเราก็ต้องดูตัวเลขของเราไปด้วยว่าเรายังสามารถเติบโตแล้วก็ยังมีกำไรที่ดีด้วยครับ
อ่า อ่าฮะอย่างเช่นการบริหารคน
ครับ
การซื้อใจคนในมุมมองของของคุณดำเนี่ยคืออะไร
ครับ ครับ ผมว่ามันใจสู่ใจจริงๆ
ใจสู่ใจ
<laughs> มันเป็นมันเป็นเรื่องของใจมันเป็นเรื่องของความปรารถนาดีที่เรามีต่อคนครับถ้าเป็นคำภาษาอังกฤษเราเรียกว่า sympathy คือความที่เราเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์แบบนี้ครับตรงนี้ผมว่าเรามองเขาเป็นคนเรามองเขาเป็นคนในครอบครัว
sympathy อืม อ่าฮะ
เรามีความรักต่อทีมงาน
อืม
ผมว่ามีตรงนี้ก็ชนะไปครึ่งหนึ่งแล้วครับผมว่าการทำงานมีความสุขนี่มันคือไฮไลท์เลยนะครับ
อืม อ่า ครับฮะ
เพราะอย่างที่ผมผมเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าผมเคยเจองานที่ไม่มีความสุขใช่ไหมครับอ่าพอผมทำงานที่มีความสุขผมก็รู้แล้วว่าประสิทธิภาพอะไรต่างๆมันมันไม่ได้ผลดี
อืม
แต่ถ้าเราทำให้บริษัทเรามีความสุขที่หน้าบริษัทที่หน้าออฟฟิศเราจะติดไว้ว่าทำงานให้สนุกเป็นสุขเมื่อกำลังทำงานเมื่อคนทำงานมีความสุขผมเชื่อเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสิ่งที่ออกมาจากเขา
อืม
มันจะคือสิ่งที่ดีที่สุดที่มอบให้กับองค์กร
อืม
ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของความรักความภักดีในองค์กรไม่เรื่อง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในองค์กร
อ่าฮะ
และสิ่งนี้ครับมันจะส่งผลต่อการทำงานของเรากับคู่ค้า
เท่ากับตอนนี้จำนวน เอส เค ยู หรือประเภทของสินค้าทั้งหมดในกี่
จริงๆเรามีสินค้าเยอะมากนะเพราะว่าสินค้าสมัยนี้ธุรกิจเบเกอรี่หรือของกินอ่ะมันถูก ทำให้ตลาดมันเปลี่ยนเร็วนะครับเราต้องออกของใหม่เราต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆเราทำผลิตภัณฑ์มีมากกว่าพันตัวแต่ว่าที่ effective อยู่ทุกวันนี้อาจจะอยู่ประมาณ
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
สองร้อยถึงสามร้อย ตัว
ตีอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Best Seller
ใช่ครับ
ของ เอส เค ยู ทั้งหมดที่มี
ใช่ครับ
นะครับจนถึงขณะนี้แสดงว่าด้วยแบรนด์ของเราก็ดีด้วยช่องทางการจัดจำหน่ายของเราก็ดีนี่นะฮะ
ครับ ครับ
ถือว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งในแง่ของคอนเซ็ปต์โรงงานประเภทอย่างนี้ไหม
กึ่งลงกึ่งโฮมเมดกึ่งอุตสาหกรรมเราเชื่อว่าเราทำได้ได้ดีมากๆนะครับ
อืม
หลักฐานที่เราเชื่อได้ว่าแบบนั้นคือเราขายร้านกาแฟที่เรียกว่า top ของเมืองไทยได้
อ่าฮะ
ในขณะที่เราก็ขาย ร้านสะดวกซื้อที่ mass มากๆได้
อืม โอ
อ่าเพราะฉะนั้น
้ได้สองอย่างเลย
ใช่ครับพอร้านกาแฟที่พรีเมียมมากๆเนี่ยเราก็ต้องมีความเป็นกึ่งโฮมเมดอยู่ในนั้น
อืมฮึ ถูก
แต่ความเป็นอุตสาหกรรมมันคือต้องขายให้กับร้านสะดวกซื้อที่มี
อืม
สาขาเยอะขนาดนี้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นความเป็นกึ่งโฮมเมดกึ่งอุตสาหกรรมตำแหน่งนี้เรามั่นใจว่าเราเป็นผู้นำครับ
อืม โอ้โหชัดมากเลย มีคนพูดถึงเรื่องของการเปิดธุรกิจแบบเบเกอรี่ในบ้านเรานะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าหนึ่งบางคนชอบเปิดง่ายทำง่าย
ครับครับ ครับครับ
และเห็นจำนวนมากยิ่งขึ้นคุณดำคิดถึงไหมครับว่าตอนนี้แม้แต่ธุรกิจประเภทนี้มันอาจจะแข่งขันกันยากขึ้น
ครับ ครับ
นี่
คิดครับ
อืม
ถ้าไม่มีความเป็นตัว ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยเราจะอยู่ลำบาก
อืม
สำหรับคนที่จะเข้ามาเปิดใหม่ๆก็คงจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตั้งแต่ สิ่งที่เขาถนัดนะครับหรือความที่เขาชอบที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มีความสุข
อ่าฮะ อืม
แล้วก็เริ่มที่จะเอาสินค้าที่เขามั่นใจว่าเขาขายได้เนี่ยเริ่มก่อน
อ๋อ
เหมือนเหมือนกับเราสมัยก่อนเราก็ต้องเริ่มหาจุดที่เราแข็งแรงใช่ไหมว่า
อ่า อ่าฮะ
ขนมตัวไหนเราอร่อยแตกต่างจากในตลาด
ครับ
เพราะสมัยนี้มันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียมันเกิดง่ายมันก็เลยตายง่ายเหมือนกันก็ต้องอาศัยผู้ประกอบการที่มีความมุ่งมั่นเกาะติดจริงๆนะครับ
อืม อืมฮึ
สู้กับมันจริงๆมีใจรักกับมันนะครับแล้วก็เห็นหนทางที่จะไปได้
อืม ครับ จริงๆถ้าจะบอกไปเพียงแค่ ยี่สิบ ปียังถือว่าเป็นธุรกิจที่ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะฮะแต่ว่าเติบโตได้เร็วในท่ามกลางวิกฤตที่ผ่านมาก็มีหลายอย่าง
ครับ ครับครับ
เช่นโควิด
อืม
ตอนนั้นเป็นไง
เติบโตได้ดีครับตอนโควิดเป็นช่วงที่ผมช่วงนั้นผมพยายามที่จะเอาเบเกอรี่เราเนี่ยไปขายในร้านสะดวกซื้อที่มีสาขาเยอะมากๆที่แรกเราอยู่แค่ร้านกาแฟใช่ไหมครับอ่ามันก็เยอะระดับหนึ่งเช่นอาจจะประมาณ
ฮะจริงเหรอ อ๋อ อ่า อ่า
หนึ่งพัน สาขาหรือ สองพัน สาขา
ครับ
แล้วช่วงก่อนโควิดนิดนึงเนี่ยตอนนั้นเรามั่นใจแล้วว่าเราจะขึ้นตลาดที่สามารถทำ
อืม
mass ได้ละ
อ่า
เราก็เลยเข้าไปติดต่อทีมงานเขา
ครับ
นะครับแล้วเราก็เริ่มนำเสนอขนมสุดท้ายเนี่ยขนมตัวใหม่เรามาออกในช่วงโควิดพอดี
โอ้โห
ก็เหมือนไปในร้านสาขาที่ทั่วประเทศเลยหมื่นกว่าสาขา
โอ้
ครับซึ่งตรงนั้นก็ทำให้เราแบบช่วงโควิดแทนที่เราจะเงียบเราก็เลยกลายเป็นเติบโตได้ดี
เอ้าเหรอ
โดยช่วงนั้นเราเติบโตได้ปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เหลือเชื่อมากเลยอะเพราะว่าตอนนั้นคือทุกอย่าง
ครับ
shutdown ทำอะไรก็ไม่ได้แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าขนมเราไปได้
ครับ ครับก็เพราะว่า new เรียกว่า new segment หรือว่า new customer ของเรา
อือหือ
เราสามารถทำตรงนั้นได้ดี
อ่า
อ่าเรามีลูกค้าตัวนี้เราหาลูกค้าใหม่ผมต้องบอกว่าถ้าเกิดเราทำโรงงานเนี่ยเรามีโอกาสหาลูกค้าแล้ววันนี้เราก็ยังมีโอกาสที่จะหาลูกค้าทั่วโลกได้
ครับ อ่า อ่าฮะ
ดีกว่าที่การทำ
อืม
ธุรกิจบางอย่างที่ต้องรอลูกค้าเดินเข้ามา
อ่าฮะ
นี่เป็นที่มาแล้วทำไมเราชอบธุรกิจโรงงาน
แบบสไตล์โรงงาน
ใช่ครับ
อ๋อถ้าเป็นลูกค้าเดินเข้ามานั่นแสดงว่าเราต้องมีหน้าร้าน
ครับ เราต้องมีหน้าร้านใช่
นั่นคือรอให้ลูกค้าเข้ามาแต่ด้วยความเป็นโรงงานนี่คือ
เรารอใช่ครับเรารอ เราเดินไปหาลูกค้าได้เลย
เราเดินหาลูกค้าโอ้โห
เราสามารถ flexible โรงงานเราให้เหมาะกับความต้องการของเขาได้
อ่าฮะ ตอนที่โอ้โหกำลังการผลิตเรามาแค่เนี้ย
ครับ
แล้วสุดท้ายวันหนึ่งโอ้ร้านสะดวกซื้อบอก
ครับ
สั่งคุณเลยอ่ะคุณต้องเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย
อืมอืม ครับครับใช่ครับ
ไอ้จังหวะนี้ทำยังไงครับเราจะไปเพิ่มคนทันทีเราจะไปเพิ่มเครื่องจักรทันทีเลยอย่างนั้นเหรอฮะ
ก็คือจริงๆเราเป็นคนโตแบบ conservative นะครับเราโตมาเรื่อยๆ
ครับ อืม
จำนวนพนักงานเราเพิ่มขึ้น มาเรื่อยๆนะครับร้อย
อ่าฮะ
ร้อยห้าสิบ สองร้อยคนนะครับแต่วันหนึ่งที่ร้านสะดวกซื้อเขาประกาศว่าเขาจะขยายร้านกาแฟร้านเนี้ย
อ่า อ่า
ออกไปอีกเป็นพันเป็น สองพัน เป็น สามพันเนี่ย
อ๋อ
เขามีนโยบายที่ชัดเจนไหม
เออ
ซึ่งปรากฏว่านโยบายของเขาเนี่ยชัดเจน
อ๋อ
เราเป็นผู้ประกอบการเราต้องปรับตัวครับ
อ่า
เราต้องปรับตัวเราต้องดูว่าทีมงานเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างเราต้องวิเคราะห์ศักยภาพของทีมงาน
อืม
เราต้องทำให้ทีมงานเติบโตสนุกไปกับการเติบโตของเรา
ครับ
อ้าวลูกค้าเราจะเปิดแล้วนะ
นั่นสิ
เราลุยด้วยนะ
อ่า
ทีมงานเอาไหมนะครับผมก็ต้องหาเงินทุนเพื่อที่จะไปเปิดโรงงานใหม่นะครับเพื่อจะไปเพิ่มแคปให้มันมากขึ้นนะครับเพื่อตอบสนองกับความต้องการของคู่ค้านั่นหมายความว่าเราต้องวิเคราะห์ตัวเราให้แม่นยำว่าโบเนี่ยจะ
อ่า อืม อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
conservative มากๆเขาก็ ยังไม่ไปหรอกอะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่พร้อมอ่ะผมก็จะต้องพร้อมมากกว่าเพราะผู้ชายครับ
อ่าใช่
ผู้ชายลุยข้างหน้า
อ่า
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้ว <laughs> มันไม่มีอะไรพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าพร้อม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อ่าฮะ
ก็คิดว่าเพียงพอแล้ว
อ่าฮะ
เพราะถ้าเราไม่ปรับตัวเนี่ยลูกค้าอาจจะมองว่าเอ้ยเราไม่ปรับตัวไปกับการเติบโตของเขาใช่ไหมครับ
อ่า ถูก
อ่าเขาก็จะไม่ trust เรา
อ่า
ตลาดเบเกอรี่เป็นตลาดที่ใหญ่ครับยังมีการเติบโตได้อีกเบเกอรี่เนี่ยคือเติบโตทุกปี
ใช่ อ่า
ตลาดจะโตประมาณปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกปีนะครับ
อืม อืมอืม
เบเกอรี่จะเติบโตแม้ว่าจะเป็นช่วงวิกฤต
อืม
เพราะว่ามันเป็นของกินครับยังไงคนก็ยังต้องกิน
เพราะฉะนั้นแสดงว่าตลาดเบเกอรี่ก็ยังเป็นตลาดที่โตต่อไปได้เรื่อยๆ
ครับ ใช่ครับ
เพียงแต่อยู่ที่วิธีเรามอง
เรามองใช่เรามองออกไหม
แล้ว อืม
มีทั้งเปิดหน้าร้านมีทั้งเอาขนมที่เราคิดว่าเราเก่งสุดๆเราอร่อยสุดๆเราแตกต่าง
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ในขนมเดียวกันเองมันก็จะมีออกรสชาติใหม่ๆใช่ไหมครับอ่าออกใหม่ๆไปได้แบบอันนี้ก็ยังเป็นไส้นี้ไส้โน้นเอา
อ่าฮะ อืม
โมจิมาบวกกับเค้กคือมันยังมีวิธีการคิดที่เราจะต้องใช้
อืม อ่า
พลังของความสร้างสรรค์
ครับ
เพื่อทำให้มันเกิดมูลค่าตลาดขึ้นครับ
อ่าฮะอันนี้ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่ามันมีตลาดที่เปิดแล้วรออยู่แล้วคือโอกาสมันเห็นอยู่แล้ว
ครับ ครับครับ เราเห็นอยู่แล้ว
และตลาดนี้ไม่ได้เปลี่ยนด้วย
ใช่ครับ
ก็กลับมาที่
ครับ
pain point ของเราต่างหาก
ครับ
อ่ะผมนึกถึงข้อนี้ได้นะ
อืม
คือคนที่จบบัญชีกับการเงิน
ครับ
เขาให้ความสำคัญเรื่องต้นทุนมากเลย
ใช่ครับ
และในแต่ละบริษัทองค์กรเนี่ยระหว่างฝ่ายบัญชีการเงินกับฝ่ายการตลาดเนี่ยเป็นเรื่องที่คลาสสิกมาก
ครับ ครับ คลาสสิกคลาสสิก
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่จะตีกันเถียงกันนะอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ว่าไม่ได้ต้นทุนมันต้องเท่านี้ไม่ให้ไม่ให้งบเพิ่มขึ้นหรอกแต่ทีนี้บอกไม่ไม่ได้ไม่ได้โอกาสมันมาแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ ครับครับใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่เราเจอด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยคือชีวิตจริงเลย
แล้วแก้ไงอ่ะ
เราต้องทำความเข้าใจกันครับอ่าเราต้องคุยกันจริงๆว่าแบบเออมันมีโอกาสเข้ามานะ
อ่า อ่า
ถ้าเราไม่ทำเราเสียอะไรนะครับถ้าเราทำเราได้อะไรใช่ไหมครับเราก็ต้องวิเคราะห์ตรงนี้ให้ชัดเจนรวมถึงศักยภาพของทีมงานด้วยแต่สุดท้ายเนี่ยพอเราคุยกันแล้วเราก็ตอบได้แหละว่า
อ่า อ่าฮะ อืม อืม
เอ้ยเราพร้อมขนาดเนี้ยเราก็ทำให้พร้อมมากขึ้นสิแล้วพร้อมจริงๆอ่ะในโลกของความเป็นจริงมันไม่มีพร้อมร้อยใช่ไหมครับ
อืม จริง
เราฟังประวัติของผู้ประกอบการมาไม่รู้กี่รายไม่มีใครพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แบบว่าโอ้โห
ถูก
โรงงานพร้อมรอกำลังผลิตคงไม่ใช่เราต้องทำให้ตัวเราพร้อมที่จะไปลุยกับโอกาสที่มาถึงมากกว่า
อืม ครับ
ครับ
ในทางกลับกันตรงนั้นต่างหากที่ว่าจะกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวถูกไหมฮะคือถ้าพร้อมสร้างโรงงานเบ็ดเสร็จทันสมัยลงทุนไปแล้ว
ครับ ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ
แต่ตลาด
น่ากลัวมากอันนี้ครับผม
อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวกว่า
ใช่ครับเพราะมันจะมีต้นทุนที่เยอะมาก
อืมอืม
แล้วเราไม่รู้ว่าออเดอร์มันจะเข้ายังไงมันกลายเป็นความกดดันที่เราจะต้องไปหายอดขายมา
อืม อ่าฮะ ใช่
เพื่อสู้ค่าใช้จ่ายผมว่าตรงเนี้ยเราจะทำงานไม่ค่อยมีความสุขละ
จริง
แต่การเติบโตของของเราของโบเบเกอรี่เรามาค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้เรามีความสุขที่จะทำแบบนี้
ครับ อืม ฮะ
แล้ววันหนึ่งมันก็เติบโตได้เหมือนกันถึงแม้มันจะช้าไม่เร็วเหมือนคนอื่นเขาแต่เรามีความสุขแล้วก็มีความมั่นคงครับ
อืม อ่าฮะ ครับคนก็เยอะเครื่องจักรก็มี
ครับ ครับ
และเน้นความเป็นของการผลิตอยู่ด้านหลัง
ครับ
มันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องต้นทุน
ใช่ครับ
แสดงว่าเป็นคนที่ให้ความสนใจกับต้นทุนสำคัญที่สุดเลยใช่ไหม
ครับต้นทุนเนี่ยคือพอดีโบเขาแฟนผมเนี่ยเขาจบไฟแนนซ์นะเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ละเอียดเรื่องต้นทุนมากๆคือผู้ประกอบหลายๆคนเนี่ยบางทีไม่ได้ใส่ใจตรงนี้มากๆเนี่ยเราไปขายของแล้วเราคิดต้นทุนไม่ถูกต้อง
ครับ อืม อ่า
อ่าอย่างเช่นสมมติว่าเรามี ค่าแรง แรงงานวันหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
จริงๆมันไม่ใช่สามร้อยห้าสิบนะครับเพราะมันจะมีสวัสดิการ
โอ้
วันพักร้อนวันลาป่วยวันบวกเข้าไปเราต้องบวกเข้าไปอีก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ที่มันเป็นต้นทุนแฝงอยู่ข้างในด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปคิดต้นทุนให้ลูกค้าเนี่ยก็สำคัญนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เพราะผมก็คือมีประสบการณ์ว่าหลายๆบางทีเราเห็นเพื่อนเราหรือบริษัทที่ที่เรารู้จักเนี่ยเขายิ่งขายเขายิ่งขาดทุน
อ่ะ
เพราะเขาคิดต้นทุนไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ
จริงเหรอ
แล้วเขาไปกดราคาถูกเกินไป
อ๋อ
อพอขายแล้วมันจะไม่เหลือครับ
เท่าที่รู้เนี่ยไม่เคยกู้เงินเลยใช่ไหม
มีกู้บ้างเล็กน้อยนะครับอ่าเรียกว่าน้อยมากๆตอนมาสร้างโรงงานเราก็ยืมหยิบยืมญาตินิดๆหน่อยๆแล้วเราก็ภายใน
อ่าฮะ ในครอบครัว
สองสาม ปีเราก็พยายามคืนเงินเขาไปหมดเพราะว่าการทำธุรกิจของเราเราเป็นธุรกิจเราเหมือนเรามีสไตล์ที่เป็น
คืนไป
conservative
อ๋อ
อ่าเราใช้กำไรสะสมสะสมแล้วเราก็ค่อยๆขยายไป นะครับซึ่งก็โชคดีที่ว่าธุรกิจเนี้ยมันยังไม่จำเป็นต้องแบบใช้เงินตุ้มๆมาสร้างก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อ อืม อืม
มันสามารถจะกำไรก็ซื้อเครื่องตีกำไรก็ซื้อเตาตัวใหม่
อ๋อ
เราใช้วิธีนี้มา
อ่าฮะ
ในการทำงานช่วงแปดปีแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็สะสมเงินมาสร้างโรงงานใหม่เราก็เลยไม่เคยกู้หนักๆที่จะต้องแบบ
อืม
โอ้มีภาระค่าดอกเบี้ยมากดดันเรา
แม้แต่ตอนนี้สภาพเศรษฐกิจก็ดูเหมือนกันจะทรงจะจะแย่ๆกำลังซื้อหดหาย
ครับ ครับ
แต่เราก็ยังสามารถรักษายอดของมันได้อยู่
ปีนี้เราเติบโตดีกว่าทุกปีเลยครับ
ฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ครับปีนี้น่าจะเป็น
โอ้โห
new high ของเราเลย
โอ้เหลือเชื่อมากเลยครับคือมันสวนทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเลยนะครับกับสภาพที่เป็นอย่างนี้
ครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราเรามีสินค้าที่เป็นดาวรุ่งขึ้นมาหลายตัวมันสำคัญตรงนี้ครับเหมือนเราแข่งขันกับตัวเราเอง
ครับ
ครับ
ฮะก็คือต้องมีการคิด
อืม ใช่ครับ
ปล่อยสินค้าใหม่ๆ
ถูกครับ
นะบนต้นทุนที่เราคุมได้
ใช่ครับ
แล้วก็อาศัยเครือข่ายกับช่องทางที่มีอยู่
ครับลูกค้าต้องกินแล้วรู้สึกว่า
อืม
มันคุ้มอะเงินที่เขาจ่ายไปสามสิบห้าบาทเนี่ย
อืม อืม
คุณภาพมันเกินสามสิบห้าบาทเนี่ย
อ๋อต้องทำให้รู้สึกว่าเขาต้องคิดอย่างนี้ให้ได้หรือเขา
ต้องทำให้รู้สึกว่าใช่ครับเขาต้องกลับกลับมากินใหม่ให้ได้เพราะว่าตอนนี้ขนมมันมีให้เลือกเยอะมากครับถ้าเราไม่สามารถที่จะชนะใจลูกค้าเนี่ยออกมาแป๊บหนึ่งเดือนหนึ่งสองเดือนมันก็จะตายไป
อ่า นั่นสิ อ่า
เพราะว่าลูกค้ามีทางเลือกเยอะมากนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ใหม่ๆเกิดขึ้นแทบจะทุกวัน
ทั้งนั้นเลย ใช่
ครับ เรียกว่าทุกวันก็ได้นะครับตอนนี้
โอ้ครับอ่า
การแข่งขันมันมันมันรุนแรงครับ
อ่าฮะ ความสำเร็จความสุข ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านช่วงอย่างเช่นโควิดด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับครับ ครับ
เคยมีสักครั้งไหมฮะ
ครับ
ที่มันเป็นจุดที่กดดันที่สุดเครียดที่สุด
ครับ
หรือแม้แม้มันอาจจะเป็นปัญหาที่หนักที่สุดใน ยี่สิบ ปีที่เคยเจอ
คือคำถามนี้ผมว่าเครียดเพราะว่ามันพูดแล้วมันจะเหมือนหน้าหมั่นไส้อะพี่
แล้วเราผ่านมันมาได้ไหม
<laughs> คือพอเราไม่มีมันก็แบบเนี่ยทุกธุรกิจเขามีจุดเปลี่ยนเขามี
โอ้
story เขาเอาไปทำหนังได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ
แต่ของเราเนื่องจากผมกับกับโบเนี่ยเราคุยกันตลอดเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยมันทำให้เรา
อ่า
อย่างที่ผมบอกว่ามันอาจจะช้าแต่มันมีความมั่นคง แล้วมันเสี่ยงน้อย
อ่า อ่า
เราค่อยๆขยายเติบโตนะนกน้อยทำรังแต่พอตัวแบบนี้นะครับ
อืม อืม
มีโอกาสเราขยาย มีโอกาสเราคุยเราขยาย
อืม
ทำให้เราเนี่ยไม่เจอวิกฤตอย่างที่คนอื่นเขาเจอกันแบบหนักๆนะครับแต่ผมไม่ได้หมายความว่าการทำธุรกิจมันง่ายนะครับจะพูดตลอดว่าการทำธุรกิจมันยาก
อ๋อ นั่นสิ อืม
นะครับ พี่บัญชาก็อยู่ในวงการมานานก็เห็นนะครับว่าการทำธุรกิจมันหมูมันไม่หมูจริงๆครับไม่หมูเลยครับ
ครับอืม ไม่หมูนะ อืมฮะ
มันยากครับ แต่ถ้าเราใส่ใจกับธุรกิจของเรา
ครับ
เราคุยกับทีมงาน เราคุยกับ กับคนในทีมของเราได้ดี
อ่าฮะ
เราเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไปได้นะครับ
อืม
เติบโตอย่างที่เราวิเคราะห์ไปด้วย เราทำงานกับมันดีด้วยเนี่ย ผมเชื่อว่าเราจะไม่เจอ
อ่าฮะ อืม
จุดที่มันโหดๆสำหรับชีวิตเรา
อ่าฮะ
ครับ เหมือนกับที่โบเบเกอรี่เนี่ยเราไม่เคยเจอแบบนั้น
ไม่เคยเจอเลยนะฮะ
ไม่เคยเจอเลยครับ
กลับไปวันนั้น
ครับ
ที่เป็นเซลล์
ครับ
แล้วไม่ถูกไปเป็นครู
ครับ ครับ
ปรากฏว่าให้ออก
ครับ
จนกระทั่งวันนี้กลายเป็น
ครับ
นักธุรกิจ
ผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการ
ครับ
อะไรคือสิ่งที่ได้เรียนรู้แบบเป็นหัวใจทั้งหมดเลยนะ
ถ้าเรียนรู้จริงๆอ่ะผมคิดว่าการได้งานที่ชอบ
อืม
การได้งานที่เราชอบ
อืม
งานที่เราใช่
อืม
แล้วก็มีค่าตอบแทนที่เราอยู่ได้ สองอาชีพแรกที่ผมได้ไม่ครบใช่ไหมครับอย่างเช่นเป็นเซลล์ผมได้รายได้ดี
ใช่
แต่ไม่ชอบไม่มีความสุข
อ่า
ก็ทำได้ระดับหนึ่ง เป็นครูรายได้ น้อย แต่ผมก็มีความสุข
น้อย อืม
แต่เราก็ไม่ใช่อีกนะครับ
อ๋อ
แต่การเป็นผู้ประกอบการนะเป็นงานที่ผมชอบ
อ่าฮะ
ท้าทายสนุกนะครับ
อืม
เป็นงานที่ใช่
อืม
เรามีคุณสมบัติที่จะทำได้ แล้วก็เป็นงานที่มีผลตอบแทนที่ดีครับ
อ่าฮะ อืม ครับ เอออีกนิดหนึ่งคือสองอาชีพนั้นน่ะจริงๆถ้าพูดตรงๆนะฮะมันก็เหมือนลูกจ้างกับรับข้าราชการ
ครับ ครับ ครับ
แต่อันนี้คือตัวเราเอง
ใช่ครับ
ความต่างใช่ไหมครับหรือว่าผลผลดีสำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ควรจะคิดยังไงฮะ
การมาเป็นผู้ประกอบการมันต้องมากับความรับผิดชอบที่เยอะมาก
อืม
ความรับผิดชอบต่อธุรกิจ ความรับผิดชอบต่อทีมงานของเรา
ครับ
ความรับผิดชอบต่อลูกค้าของเรา
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันไม่เปิดโอกาสให้ ให้เรามาทำเล่นๆ หรือว่าทำแบบเดี๋ยวช่วงนี้สนุกช่วงนี้ไม่สนุกไม่ได้ เราต้องสนุกกับมันทุกวัน
อ่า
เราต้องมี passion มี energy ที่เยอะมากๆในการที่เราจะทำทุกสิ่งให้ดี
อ่า
เพื่อส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคู่ค้าของเรา
อ่าฮะ
แล้วพอเราทำแบบนี้ไปนะครับ ทำดีไปเรื่อยๆ สุดท้ายลูกค้าจะเห็นเราอยู่ในตัวเลือกอันดับต้น
อ่าฮะมีอะไรที่สำคัญนอกนอกจากนั้นไหมครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของธุรกิจทุกคนก็อยากจะหารายได้มากกว่าเดิมเพราะว่าสภาพปัจจุบันมันข้อจำกัดมันเยอะมาก
ๆ ครับ ครับ อืม
ครับ
ผมก็
ควรจะทำ
แอบเห็นใจ <laughs> แอบเห็นใจผู้ประกอบการรุ่นใหม่อยู่เหมือนกัน
ใช่อืม
นะครับแต่ว่าในทุกวิกฤตมันก็มีโอกาสใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ทุกๆปีแม้จะมีการแข่งขันที่สูงแต่ก็มีคนที่เกิดใหม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า
อ่า
ถ้าเรามีโอกาส
อืม
มาเป็นผู้ประกอบการเราต้องมองเห็นโอกาสนั้นจริงๆ
อืม อืม
ไม่ใช่แบบว่าเออเราเพิ่งขายอะไรได้นิดนึงแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะเป็นผู้ประกอบการแล้วมันมันไม่ง่ายแบบนั้นในชีวิตจริงใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเราเริ่มทำอะไรขายสักอย่างหนึ่งสมมุติเป็นอาหารหรือเป็นขนม
อืม
เราต้องมั่นใจจริงๆว่าเออถ้าเกิดเราไปขายแล้วมันได้รับการตอบรับที่ดี
อืม
แล้วเราก็มั่นใจว่าเราจะทำมันได้ดี
อืม
เรามีความสุขที่ได้ทำมัน
อืม
แล้วเราจะเติบโตไปกับมัน
อืม
ให้มันค่อยๆเติบโตไปกับเรา
อืม
ถ้าเรามีความมั่นใจอย่างนั้นเรามีความสนุกที่จะทำสิ่งเหล่านั้นเรามี passion
อืม
ที่จะทำสิ่งเหล่านั้นเราเห็นช่องทางว่ามันจะโตไปยังไง
อ่าฮะ
ตรงนี้ก็ไม่ตรงนี้ผมเชื่อว่าเราก็จะเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จได้ครับ